ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจควงคู่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่งโค้ชในรายการหมอลำไอดอลครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับทุกคนสำหรับการเปิดตัวเหล่าบรรดาพ่อทีมแม่ทีมนะครับของค่ายหมอลำต่างๆนะที่จะมานั่งเป็นโค้ชในรายการหมอลำไอดอลทางช่อง Workpoint นะครับตั้งแต่เปิดรูปแบบรายการมานะครับเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาในวงการหมอลำมากเลยนะครับเปิดตัวมาเลยครับตั้งแต่พ่อเอ๊ะแล้วก็น้องท็อปนรากรนะครับที่มานั่งคู่กัน ส่วนทางด้านของประถมบันเทิงศิลป์นะครับก็เป็นพ่อนางเอกสาวบิวจิตรชริยานั่นเอง และทางด้านของหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็เป็นบอสบอยแล้วก็ซอแอนนะครับได้มานั่งควงคู่กันนะครับและเปิดตัวคนสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายนั่นก็คือบอสโจควงคู่กับใครไปไม่ได้เลย นอกจากอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับไม่ผิดคาดนะครับที่แฟนๆเนี่ยได้รอฟังกันนะครับทุกคนนะเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆสำหรับรายการหมอลำไอดอลครับทุกคนทางช่อง Workpoint นะครับหลายคนก็ถามพี่เข้ามานะครับว่ารูปแบบรายการเนี่ยเป็นแบบไหน รูปแบบรายการของรายการนี้นะครับพี่ได้สืบเสาะมาแล้วว่าเป็นการเฟ้นหาลูกทุ่งหมอลำรุ่นใหม่ครับที่จะมาประกวดนะครับแล้วให้เหล่าบรรดาพ่อทัพแม่ทัพของหมอลำแต่ละวงเนี่ยไปนั่งเป็นโค้ชเพื่อตัดสินนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆสำหรับรายการนี้นะครับทุกคนอุ้มมองว่าปังมากนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็น หมอลำจ๋าเนี่ยไปนั่งเป็นโค้ชเลยนะครับปกติเราจะเห็นเป็นศิลปินลูกทุ่งนะครับเหล่าดาราต่างๆ มานั่งเป็นโค้ชนะทุกคน ส่วนรายการนี้นะครับใช้หมอลำ แท้ๆเลยนะครับไปนั่งเป็นโค้ชเพื่อตัดสินศิลปินครับมาดูว่าจะเป็นความยากง่ายขนาดไหนกับศิลปินที่เข้ามาประกวดเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆ และที่เซอร์ไพรส์เลยนะครับหลังจากลุ้นกันมาต่างๆ เลยว่าบอสโจเนี่ยจะนั่งควงคู่กับใครนะครับล่าสุดก็หลายคนก็เดาไปว่าเป็นพี่สุสายใยหลายคนก็เดาไปว่าต่างๆนานานะหลายคนนะครับและล่าสุดก็เปิดเผยออกมาแล้วว่าเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองควงคู่กับพ่อไปนั่งเป็นโค้ชในรายการนั่นเองนะครับน่าติดตามมากๆ ขอให้รายการนี้เรตติ้งพุ่งสูงกระฉูดเลยนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง และก็บอสโจด้วยนะครับเรียกได้ว่าช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยก็คือโอ้โหได้ออกรายการทีวีกันเลยทีเดียวเนาะปังสุดๆนะครับต้องเรียกว่าดาราหนุ่มดาราสาวกันได้แล้วนะครับแล้วนะครับ